วันนี้เราจะมาทำหมวกใบนี้กันนะคะ ไหมที่เราใช้จะเป็นไหมขนแกะนะคะ ไหมขนแกะนี้เหมาะที่จะทำหมวกหรือผ้าพันคอนะคะ เพราะว่ามันนุ่มๆ วันนี้เราจะมาทำหมวกใบเล็กๆนะคะ ให้กับ เด็กๆกันนะ แล้วเข็มที่ใช้ก็จะเป็น 3/0 กับ 4/0 นะคะ จะใช้ข้างไหนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะ หมวกที่สอนนี้จะทำสำหรับเด็กๆ แต่ถ้า จะ ถามว่าทำให้ผู้ใหญ่ได้ไหมก็ได้นะคะ โดยที่เราเพิ่มโซ่หรือเพิ่มห่วงนะคะ ตามความต้องการหรือตามขนาดของเรานะคะ แต่ตามตัวอย่างที่เห็นนั้นจะเป็นหมวกใบเล็กสำหรับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่โซ่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เอาแบบถักสบายๆนะ แล้วก็โซ่3นะคะ พันแทงลงมานะคะ พันแล้วก็แทงลงมา ทำเป็นขานั่นเองนะคะ พันแทงลงมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปนับมันนะ นะคะ ทำลงไปจน มีความรู้สึกว่ามันไม่ล้างอะนะคะ ทำให้มันแบนออกนี้ ปกติก็จะอยู่ประมาณ15 ถึง 20 แถว นะคะ ก็จะประมาณนี้ ไหม นะคะ ประมาณ 15 ถึง 20 แถวทำให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้ นะ โซ่3ค่ะ แล้วก็พันแทงลงไป ทำขา อันนี้เราก็จะทำประมาณ2ขาแล้วก็ เพิ่ม1ขา นะคะ ทำธรรมดา2ขาแล้วขาที่2ก็เพิ่ม ลงไปในช่องเดิมอีก1นะคะ มันจะได้ไม่รั้งมันจะได้ไม่หุบเข้านะคะมันจะ แบะออกอย่างนี้นะคะ ของใครที่ถักไปแล้วมันพานจะหุบเข้าก็เพิ่มขามันเข้าไปนะคะ ไม่ต้องไปกังวล เพราะว่าไหมขนแกะเนี่ยมันจะสวยด้วยไหมของมันเองแล้วต่อให้เราถักลายสวยขนาดไหนเราก็มองไม่เห็นนะคะแต่ที่เราต้องการคือเราต้องการความสวยของสีและความนุ่มของไหมนะ ลองถักดูนะคะ ถักวนไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่จะจบแถวนะคะ ค่ะอันนี้เราจะมาจบแถวที่2กันแล้วนะคะ พอถึงตรงนี้เราก็เก็บแถวนะคะโดยวิธี พันลงไปควักขึ้นมาแล้วก็ดึงออกนะคะดูซิว่า เหมือนของผู้สอนไหม นะคะคือ มันจะเป็นแบนๆอย่างนี้ อย่าให้มันงุ้มเข้า นะคะแถวที่1แถวที่2อย่าให้มันงุ้มเข้าถ้าใครงุ้มเข้านะคะ ทำใหม่ เพราะว่าถ้างุ้มเข้าตั้งแต่นี้แล้วมันจะไม่สวยมันจะต้องแบนๆออกนะคะ ทีนี้มาเริ่มแถวที่3กัน นะคะแถวที่3ก็โซ่3เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ก็คือว่า ถักยังไงก็ได้อย่าให้มันงุ้มเข้านะคะ ถ้าสมมติเห็นมันจะงุ้มเข้าก็ลง ขาเพิ่มนะคะ ลองถักดูนะคะผู้ถักจะถักประมาณ ช่องหนึ่งสองขาช่องหนึ่งสองขาสำหรับแถวที่3นี้นะคะ ลองถักดูนะคะ ช่องหนึ่งลงสองขา นะคะลองถักช่องหนึ่งลงสองขาลงสองขานะคะ แล้วก็จะมีคำถามว่าแล้วหนูจะมองช่องเห็นได้ยังไงในเมื่อด้วยความที่มันเป็นไหมขนแกะนะคะมันจะมองไม่เห็นนะคะ ให้สังเกตเอาให้ ใช้เทคนิคของแต่ละคนนะคะ ลองดูนะคะช่องหนึ่งลงสองขา สำหรับแถวที่3ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตอนจบแถวกันว่าจะมีใครงอไหมนะคะ ได้กันอย่างนี้หรือเปล่าคะ มันจะต้องได้อย่างนี้นะคะคือว่ามันจะต้องแบนออกอย่างนี้ นะถ้าใครงอเข้าก็ต้องถักใหม่ละนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ความกว้างตามที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวพอเราได้ตามความกว้างตามที่เราต้องการแล้วเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ พอเราได้ความกว้างตามที่เราต้องการแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำตัวหมวกกันนะคะโดยวิธีลด ขามันให้มันเป็นอย่างนี้นะคะทำให้มันขึ้นอย่างนี้ การถักหมวกด้วยไหมขนแกะเนี่ย ไม่ยากเลยจะมีเทคนิคง่ายๆก็คือว่าไหมมันสวยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วถึงจะถักลายอะไรที่มันยากๆหรือลายที่มันละเอียดละเอียดเราก็มองไม่เห็นนะคะจะมีเทคนิคอย่างถ้าเราอยากจะทำให้มันบานออกเราก็เพิ่มขาหรือเพิ่มโซ่ถ้าเราอยากจะทำให้มันงุ้มเข้าเราก็ลดขาหรือลดโซ่นะคะอันนี้ ผู้สอนจะทำวิธี ลด ขาละเพราะว่าได้ความกว้างตามที่ต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถักกันต่อนะคะแล้วดูซิว่าของใครเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเอามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ถักวนต่อนะคะ เอามาเช็คกันหน่อยนะคะแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเอ่ย ของผู้สอนจะเป็นอย่างนี้นะคะ นะจะค่อยๆงุ้มเข้า นะคะ อย่างที่บอกเทคนิคอย่างที่บอกง่ายๆก็คือว่าถ้าจะให้มันงุ้มเข้าก็คือลดขาหรือลดโซ่นะคะถ้าจะให้มันบานออกก็คือว่าเพิ่มขาหรือเพิ่มโซ่ นะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ถักวนไปนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย นะคะเรามาดูถ้าเราได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาทำระบาย รอบๆหมวกกันนะ การถักหมวกนี่จะมีเทคนิคนิดเดียวก็คือว่าถ้าอยากให้มันบานออกก็ต้องเพิ่มขาหรือเพิ่มโซ่ถ้าใครถักเป็นโซ่นะคะถ้าใครถักเป็นขาก็เพิ่มขานะคะถ้าอยากจะให้มันงุ้มเข้าก็ลดโซ่หรือลดขานะคะทีนี้เราจะมาทำให้มันบานออกก็โดยการเพิ่มขานะคะ ของผู้สอนจะได้แบบนี้ นะคะวัดตามขนาดไซส์ของเรานะ ถ้าไซส์เด็กๆก็จะเล็กหน่อยถักเร็วหน่อยวันหนึ่งก็น่าจะเสร็จเนาะ <laughs> บางคนคิดว่าจะเสร็จได้ยังไง <laughs> นะคะ ก็น่าจะไม่เกิน 2-3 วันน่ะนะคะ ถ้าเป็นไซส์ผู้ใหญ่ก็อาจจะอยู่ที่วันหรือ2วัน ตามความขยันของเราอีกนั่นแหละนะคะทีนี้เราจะมาดูวิธีทำให้มันเป็นระบายระบาย นะคะ ก็โดยวิธีการเพิ่มโซ่หรือ เพิ่มขา นะคะ ถักโซ่3นะคะ พันแล้วก็ลง นะคะ ทีนี้เราอยากให้มันระบายเร็วหน่อยถักโซ่1นะคะแล้วก็ลงไปตรงนี้ นะคะ ดูทันไหม พันทำขามันลงช่องเดิม เราต้องการที่จะให้มันย้วยหรือให้มันระบายก็ต้องเพิ่มขาใช่ไหมคะ ทันไหมเอาอีกรอบ ลงนะคะ ทำขาปกติแต่ทำโซ่เพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็หันหลังกลับมาตรงนี้ ทันไหม ดึงออก นะคะอยากจะให้มัน ย้วยหรือมันระบายก็ต้องลงช่องเดิมช่องละ2หรือ3นะคะแล้วแต่ความชอบ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ ลองถักวนไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนจะจบแถวนะคะ ทันไหมเอาดูอีกทีเนื้อพันลงมา ทำขาให้มันยาวหน่อยดึงให้มันยาวหน่อย นะคะ โซ่หนึ่งหันหลังกลับมาตรงนี้ นะคะจะเป็นอย่างเงี้ย นะ ถักวนมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตอนจบแถวกันนะ หลังจากที่เราถักระบายเพิ่มนะคะ อันนี้แถวหนึ่งเราจะได้อย่างนี้ นะ ปรับกล้อง นะคะเราจะได้แบบนี้ อันนี้คือแถวเดียว ที่ระบายนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบ อยากจะทำเพิ่มไปอีก2แถว3แถวอะไรก็ได้นะคะแต่ตามตัวอย่างเนี้ยเราจะระบายที่2แถวนะคะ อันนี้แถวที่1แถวที่1ได้แบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าใครจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ถ้าชอบระบายแค่นี้อยู่ที่จะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบที่จะให้มันระบายเยอะๆก็ถักเพิ่มไปเป็นแถวที่2แถวที่3นะคะ แต่ตามตัวอย่าง จะระบายตรงนี้2แถว นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแถวที่2ให้ดู แถวที่2เนื่องจากตรงนี้เราถักระบายเยอะแล้วเราก็ไม่ต้องไปถักระบายอะไรอีกเราก็แค่ ช่องละแถวช่องละแถวไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูหลังจาก ถักแถวที่2เสร็จแล้วนะคะ อันนี้หลังจากที่เพิ่มเป็น2แถวแล้วนะคะ อันนี้คือตัวอย่างหมวกที่สำเร็จรูปแล้วตามตัวอย่างที่ผู้สอนให้ดูตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามหรือกดถูกใจนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะและจะมีงานชิ้นใหม่ๆออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะหรือว่าใครอยากจะให้ทำงานชิ้นไหนก็แนะนำมาได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ